สัญญากำลังจะอนุมัติอยู่แล้วนะครับกำลังจะได้รถไปขับ แต่กลายเป็นว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านซะงั้นนะครับ สาเหตุเป็นเพราะสิ่งนี้ครับผมจากขั้นตอนของไฟแนนซ์นะครับ เมื่อเราทำการเตรียมสัญญานัดเซ็นเอกสารเรียบร้อย ส่งเรื่องแล้วก็เตรียมจะอนุมัติเนี่ยนะครับ ทางสำนักงานใหญ่เขาจะโทรมาสอบถามเพื่อยืนยันนะครับว่าเราได้ซื้อรถคันนี้จริงหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เขาจะถามก็คือรถยี่ห้ออะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ ดาวน์เท่าไหร่ แล้วก็ซื้อจากที่ไหนนะครับ เราก็ตอบไปตามความเป็นจริงนะและข้อสำคัญอีกหนึ่งอย่างชี้เป็นชี้ตายเลยว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ นั่นก็คือเขาจะถามว่าซื้อเองใช้เองไหมนะครับ ให้ตอบว่าซื้อเองใช้เองนะครับ ห้ามบอกว่าซื้อแทนกันเด็ดขาดนะครับ แม้แต่พ่อซื้อให้ลูก แม่ซื้อให้ลูก ลูกซื้อให้พี่ หรือว่าอะไรที่ซื้อแทนกันนะครับ รับประกันได้เลยครับว่าไม่ผ่านแน่นอนครับ เพราะเงื่อนไขของทุกไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะครับเขาห้ามซื้อแทนกันนะครับผมสาระดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามที่ช่องนี้ไว้นะครับครูหนึ่งรถสวยรถมือสองเชียงรายสวัสดีครับ